สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้ รายการ มหาส่องพระบ้านของพ่อใหญ่มหามีโอกาสมา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ มาวันนี้นำพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เศียรโต หรือพิมพ์เศียรบาท ที่ ครูบาอาจารย์ท่านพาเรียกนะครับ สมัยก่อนเขาก็จะเรียกอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆพิมพ์เศียรโตหรือมีคำว่าหรือด้วยนะครับหรือพิมพ์เศียรบาท แต่พ่อใหญ่มหาก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าปัจจุบันนี้ เขาแยกกันออกมานะครับพิมพ์เศียรโตก็อีกพิมพ์หนึ่งพิมพ์เศียรบาทก็อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ก็ มันก็แปลกดีนะครับเพื่อนๆนะ สมัยก่อนเขาก็เรียกรวมนะครับ สมัยก่อนเขาก็เรียกว่า พิมพ์พระประธาน หรือพิมพ์ใหญ่นะครับเพื่อนๆเขาก็เรียกอย่างนั้นนะครับมีคำว่าหรือด้วยนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครศึกษาอย่างจริงจังก็จะรู้นะครับ สมัยก่อนก่อนที่พ่อใหญ่มหา จะเข้ามาสู่การเก็บสะสมเมื่อเกือบ30 ปีก่อนนะครับ ก็เคยอ่านเจอนะครับเขาบอกว่า เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ หรือพิมพ์พระประธานเขาว่าอย่างนั้นนะครับ สมัยก่อนพ่อใหญ่มหาเห็นเขาเก็บ สะสม แล้วก็ดูในตำราเนี่ยอ่านเจอ โอ้โหถ้าใครมีพระสมเด็จวัดระฆังเมื่อ30 ปีก่อนนี่ เราแบบ มหัศจรรย์ใจนะครับ ท่านช่างมีเงินท่านช่างมีบารมี มีบุญญาธิการ เห็นบอกว่ามีสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ หรือพิมพ์พระประธานท่านว่าอย่างนั้นนะครับ แล้ว ก็ไม่ได้คิดว่าวันนั้นจะมาถึงเราวันนี้นะครับ นี่แหละโบราณท่านว่านะครับ ปรารถนาสิ่งใด สิ่งนั้นจงสำเร็จต้องการสิ่งใดสิ่งนั้นจงมาต้องการพบสิ่งใด สิ่งนั้นจงปรากฏ สาธุนะครับ อธิษฐานเช่นนี้มาตลอดสุดท้ายเราก็มาเจอวันนี้นะครับ พิมพ์เศียรโต หรือพิมพ์เศียรบาทนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ครูบาอาจารย์ท่านก็แยกว่าพิมพ์เศียรโตก็อีกอย่างหนึ่งพิมพ์เศียรบาทก็อีกอย่างหนึ่ง นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆนี่เป็นเพียงแค่กายภาพด้านนอกที่เราเห็น ที่เราขาน ไม่มีใครเกิดทันถูกต้องไหมครับเพื่อนๆไม่มีใครเกิดทัน ดังนั้นนะครับ มันก็อาจจะพูด แปลกแตกต่างไปบ้างเพื่อนๆก็คอมเมนต์มานะครับพ่อใหญ่มหาเคยลงแล้วนะครับองค์นี้ ท่านบอกว่า มหานี่เขาเรียกว่าพิมพ์เศียรบาทนะ ไม่ใช่พิมพ์เศียรโตท่านว่าอย่างนั้นนะครับ เพื่อน FC ท่านนี้ท่านบอกว่าอย่างนั้นนะครับ พิมพ์เศียรบาทนะไม่ใช่พิมพ์เศียรโต พ่อใหญ่มหาก็ขอบคุณท่านอนุโมทนาสาธุที่ท่านแสดงความคิดเห็นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเราคิด เราเห็นเรารู้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับเพื่อนๆขอเพียงแค่ว่าคอมเมนต์กันอย่าง กัลยาณมิตรนะครับองค์นี้ พ่อใหญ่มหาก็ยินดีที่จะเรียกเหมือนเดิมนะครับพิมพ์เศียรโตหรือว่าพิมพ์เศียรบาทนะครับเพราะ ใครมีสมเด็จองค์เนี้ย เป็นใหญ่เป็นโต เจริญรุ่งเรือง นะครับ เจริญรุ่งเรือง นะครับเพราะเป็นใหญ่เป็นโตไงครับเพื่อนๆพิมพ์เศียรโตเนี่ยเป็นใหญ่เป็นโตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในอาชีพการงานมั่งคั่ง มั่งมีร่ำรวยพอกพูนทรัพย์สมบัติ โภคทรัพย์ทั้งปวงนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆองค์นี้ ยากที่จะมีนะครับเพื่อนๆถ้าใครเจอองค์นี้ดูเนื้อเลยครับ เป็นก้านมะลิเขียวก้านมะลิเลยนะครับ เนี่ย พักๆเป็นผลมะตูมเลยนะครับ ครูบาอาจารย์บางท่านเรียกว่าพิมพ์ใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆไปแบบนั้นก็มีนะครับเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆคงเคยเห็นครูบาอาจารย์หลายหลายท่านนะครับที่เป็นแอดมินช่อง YouTube นี่บางท่านก็เรียกว่าองค์เนี้ย <laughs> เป็นพิมพ์ใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆ ขนาดนั้นนะครับ เห็นไหม บางท่านก็เรียกว่าพิมพ์เศียรโตหรือว่าพิมพ์เศียรบาทบางท่านก็บอกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่เลยทีเดียวเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆ คำพูดที่เราแสดงออกถึงความคิดเห็นเนี่ยมันคือมันไม่ตายตัวนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะศึกษาจากสำนักไหน นะครับ ดังนั้นเราต้องทำใจนะครับทำใจให้เป็นกลาง เหมือนแก้วที่ยังไม่เต็มน้ำนะครับเพื่อนๆ หรือแม้กระทั่งเนี่ยที่เราเห็นกัน ศึกษากัน เรื่องพิมพ์ทรงมวลสารรูปแบบ เนื้อหาสาระพวกนี้เห็นไหมครับ มีมาเรื่อยๆ ดังนั้นเราต้องเปิดใจในการศึกษาพระสมเด็จนะครับ สุดท้าย ก็อยู่ที่มวลสาร ความเก่า ธรรมชาตินี่แหละครับที่จะเป็นตัวตัดสินถูกต้องไหมครับเพื่อนๆนะ ถ้าใครมี สมเด็จวัดระฆัง ลักษณะอย่างเงี้ยเก็บไว้เลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพ่อใหญ่มหาจะให้ดูเนื้อด้านในเนี่ยคลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆเห็นเนื้อด้านในแล้วเนี่ยตัดสินใจเองเลยนะครับว่าแท้หรือไม่แท้แท้หรือเลียนแบบ นะองค์นี้นะครับ ท้าพิสูจน์เลยนะครับพ่อใหญ่มหาเนี่ย ติดตัวมาหลายปีนะครับนี่จัดเป็นหนึ่งในเบญจภาคีของพ่อใหญ่มหานะครับแต่ก่อนเนี่ย พ่อใหญ่มหาองค์นี้เป็นพระประธานพิมพ์ใหญ่หนึ่งในเบญจภาคีเลยนะครับ แทนพิมพ์ใหญ่เลยนะครับองค์เนี้ย พระพักตร์เนี่ยเป็นผลมะตูมเลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ดูด้านข้างดูด้านหลังสิครับเพื่อนๆเนี่ย มีเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะครับเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดพระธาตุครบสูตรนะครับองค์เนี้ย เห็นไหมครับ เพื่อนๆดู ดังนั้นเวลาเราไปเจอพระสมเด็จเนี่ยเพื่อนๆครับ เวลาเราไปเจอพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เราต้องเชื่อตัวเองนะครับเพื่อนๆต้องเชื่อตัวเองต้องมั่นใจตัวเอง พ่อใหญ่มหานี้ ต้องขอบคุณเพื่อนๆ FC หลายท่านมาให้กำลังใจนะครับว่าพ่อใหญ่มหานี้มาถูกทางแนะนำชี้แนะให้ความรู้ นี่คือวัตถุประสงค์ของพ่อใหญ่มหานะครับ เป็นความตั้งใจของพ่อใหญ่มหาเองนะครับ เพราะว่า เงินทองเนี่ยมันเป็นของนอกกายนะครับ เงินทองเป็นของนอกกายคนเราอ่ะไม่กี่ปีเราก็สิ้นแล้วนะครับเพื่อนๆคนเราเนี่ยอายุ50ปีเนี่ยไม่ต้องพูดเยอะนะครับเราพูดมาทั้งชีวิต เราให้คนอื่นพูดบ้าง เราฟัง ถ้าเราไปเจอพระสมเด็จเนี่ยเราไม่ต้องไปพูด เราฟังเราส่องเราจับเราสัมผัสแล้วเราก็รู้ ด้วยใจของเราเอง นะครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่มหา ให้เราดูเนื้อด้านในเราตัดสินเลยนะครับ เพื่อนๆตัดสินเลยว่าองค์เนี้ยเป็นเช่นไรนะครับ เราจะได้รู้ได้เห็นได้สัมผัส แท้ร้อยตานะครับเพื่อนๆองค์เนี้ย แท้ร้อยตานะครับ เราจะได้ดูไปพร้อมกันนะครับ พระแท้เนี่ย แท้ที่ องค์พระแท้ที่มวลสารนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้แท้ว่าอยู่ริมปากของใครนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นได้รู้นะครับได้สัมผัส เชิญเพื่อนๆเข้ามา คอมเมนต์กันได้นะครับคลิปนี้ เนี่ยเป็นไงครับเพื่อนๆอลังการไหมครับ องค์เนี้ย ดูพระพักตร์นะครับเนี่ย เป็นผลมะตูมเลยนะครับนี่ เกศหยดที่ซุ้มระฆัง ดูซุ้มระฆังนะครับ ด้านในนี่ม้วนเข้าปริแยก เนี่ยเห็นไหมครับ เราดูคราบแคลไซต์เขานะครับ คราบแคลไซต์เนี่ยเหมือนผุยผง หิมะเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับ เนี่ยท้าพิสูจน์เลยนะครับองค์นี้เพื่อนๆดูสิครับเพื่อนดูแคลไซต์นะครับเป็นไงครับ เนี่ย มีหลายท่านขอ เปิดราคาองค์นี้ไปแล้วนะครับแต่พระยมหาไม่ปล่อยนะครับ ไม่ปล่อยนะครับเพื่อนๆถึงพ่อใหญ่มหาสิ้นลมไปจากโลกนี้ก็แล้วแต่นะครับ ผู้คนที่มาเจอ นะครับเขาจะเอาไปแบบไหนก็แล้วแต่เขานะครับ เป็นบุญบารมีของใครก็ของมันนะครับเพื่อนๆดูสิครับคราบแคลไซต์เป็นไงครับ เนี่ยเป็นไงครับคราบแคลไซต์สุดยอดไหมครับ ถามใจเราดูนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับคราบแคลไซต์ นี่องค์นี้นะครับ เนี่ยดูคราบแคลไซต์สิครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย ดูนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดู องค์นี้พ่อใหญ่มหาเปิดราคาไว้ที่100 ล้านนะครับ100 ล้าน ถ้ามีเศรษฐีคหบดีท่านใดให้100 ล้านเนี่ย จะเอาเงินไปสร้างวัดนะครับ สร้างวัดทำบุญ ให้ทุนการศึกษากับพระภิกษุสามเณรทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ตั้งใจไว้เช่นนั้นนะครับเพื่อนๆ กล้าไหมครับถ้าท่านเศรษฐีคหบดีมีเงินเหลือเก็บ มีเงินเหลือใช้ นะครับ ถ้าท่านเป็นคนที่ชื่นชอบพระสมเด็จ พิมพ์เศียรโตองค์นี้นะครับ100 ล้านนะครับ พ่อใหญ่มหาถ้าได้มาจริงๆจะเอาเงินไป ทำบุญ ถวายทุนการศึกษาให้กับพระภิกษุสามเณรที่ จำพรรษาอยู่ทั่วประเทศไทยเลยนะครับนี่ ถ้าไม่มีศาสนาเราก็ไม่ได้มาถึงจุดนี้ได้นะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับดูคราบแคลไซต์สิครับ พ่อใหญ่มหาก็เพ้อฝันไปแบบนั้นแหละครับ ถึงมามีจริงก็พ่อใหญ่มหาก็ไม่ปล่อยครับไม่ปล่อย ชื่นชอบ นะครับมีความสุขที่ได้จับมีความสุขที่ได้สัมผัสนะครับ ดูสิครับเพื่อนๆ โอ้โห เรามาดูด้านหลังกันนะครับดูด้านหลัง นี่คือเม็ดเหล็กไหลไพดำนะครับเพื่อนๆเอาสิครับเพื่อนๆ นี่เม็ดเหล็กไหลไพดำนะครับ เนี่ย เม็ดพระธาตุนะครับนี่เม็ดพระธาตุ เนี่ยเม็ดพระธาตุนะครับเพื่อนๆใสเลยนะครับ นี่คราบแคลไซต์ขึ้นเต็มเลยนะครับเพื่อนๆ เขียวเลยนะครับนี่เขียวเป็นก้านมะลิแห้งเลยนะครับ เพื่อนๆดูสิครับเนี่ย เพื่อนๆดูสิครับ อันนี้คลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆเม็ดแดงนะครับเอาสิครับเพื่อนๆเนี่ยเม็ดแดงนะ แดงอมน้ำตาลเลยนะครับเม็ดแดงแล้วก็เม็ดพระธาตุติดกันเลยนะครับคู่นี้ขึ้นมาเลยนะครับ เศรษฐีคหบดีท่านใดมาเจอคลิปนี้นะครับถ้าท่านมีเงิน100 ล้านนี่ มาเลยนะครับเพื่อนๆ เศรษฐีคหบดีผู้ใจดีทั้งหลายเนี่ย100 ล้านนี่ยังน้อยไปนะครับ บางท่านนี่500 ล้าน1,000 ล้านนะครับ ที่เปิดราคาแต่พระยมหานี่เอา1 ใน 10นะครับเพื่อนๆดูเม็ดเนี่ยเม็ดพระธาตุนะครับดูสิครับ องค์นี้องค์เดียว100 ล้านนะครับเพื่อนๆมาเลยนะครับ เนี่ย เพื่อนๆดูคราบแคลไซต์เลยครับนี่เม็ดแดงนะครับนี่เม็ดแดง เนี่ยเม็ดแดงนี่คราบแคลไซต์นะครับเพื่อนๆมหัศจรรย์ไหมครับนี่เม็ดดำนี่เห็นไหมครับเม็ดพระธาตุผุดขึ้นมาครับเพื่อนๆเนี่ยก็ผุดขึ้นมายังไงครับเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆคุณพระคุณเจ้านะครับขนลุกขนพองนะครับนี่ ถ้าท่านได้ไปนะถ้าเศรษฐีได้ไปนะหรือคนมีเงินได้ไปเนี่ย ใส่กรอบทองฝังเพชรนะครับโอ้โห แฝนโชว์หน้าอก เนี่ยเพื่อนๆเม็ดเหล็กไหลไพดำเห็นไหมครับ เนี่ยเม็ดเหล็กไหลไพดำนะครับ เนี่ยเม็ดเหล็กไหลไพดำนะครับเพื่อนๆเนี่ย ดูคราบแคลไซต์ขึ้นนะครับหนาเต็มไปเลยนะครับอย่างเงี้ย เพื่อนๆ ดูอีกรอบนะครับดูภาพรวม เป็นไงครับนี่ องค์นี้พ่อใหญ่มหาให้เป็นองค์ดาราของพ่อใหญ่มหาเลยนะครับองค์ดาราองค์ครู เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ